ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่30ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเกาหลีมาแล้วหนุนไทยหควเขมนสุดคาที่กันเลยทีเดียวพร้อมกับฮุนเซนครับจนตรอกไม่ยอมรับว่าไทยเนี่ยใช้กำลังยึดกับเส้นเขตแดนล่าสุด ซึ่งก็ยังรวมถึงอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราแบบเรียลไทม์นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่มีการประทะก,กันด้วยอาวุธหนักแต่เขมรก็ยังมีการล้าโดนไทยเรามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันจนทัพไทยเราเนี่ยยื่นคำขาดออกไปครับก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของกองทัพปฎิศงนั้นเนี่ยยังคงมีการก่อกวนยั่วยุจากฝั่่่งงงเมอออยาตนื ซึ่งก็เป็นรายงานจากกองทัพที่2เองนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่มีการพนรักกันด้วยอาวุธหนักท่ายังใดแต่ในส่วนของการก่อกวนจากเขมรครับก็ยังคงตรวจพบความเคลื่อนไหวทางทหารฝ่ายกัมพูชายอยู่ในหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะการส่งกําลังบำรุงครับและการใช้โดนเพื่อตรวจการฝ่ายไทยเรา ทางพืินทีาษาพระวิหารเอย่ยผามมยแดงห้วยตามาเรียและยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเคลื่อนย้ายจากบ้านโกมุยครับไปยังปากช่องคันมาอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับขมิ้นเองเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับตั้งแต่พื้นที่ภูมะเขือก่อนเลยนะครับภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนฝั่งไทยเราครับสามารถตรวจการพบโดนเนี่ยบินวันหนึ่งสิบลำบินจากบริเวณหลังเนิน281นะครับมุ่งหน้าสู่ภูมะเขือที่ความสูงประมาณ1,000เมตรซึ่งก็คาดว่าอาจจะ เป็นการตรวจแนวการวางกํลาลังของฝ่ายไดเรเรานะส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นช่องสังกงัยังคงเงียบสงบอยู่กับบริเวณนั้นอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์เองในพื้นที่ช่องจอมช่องเปรือแล้วก็ช่องระยีเนี่ยยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สําคัญเลยนะครับส่วนบรินปราษาทคณะเองก็ตรวจพบทหารกัมพูชาครับเดินออกลาดตระเวนคาดว่าเป็นการเฝ้าติดตามการปฏิบัติงานของฝ่ายไดเรเราถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องระวังเรื่องทุนระเบิดไไวววว้้้้ดดยนมนมนนนนะรรรรรรัับเเเเพพาาาาขมมูหหล่่ตตปงงงอีีกจุึืท บริเวณปราสาทตาเมินโทมณะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็สามารถตรวจพบโดนจํานวนมากประมาณ31มสเลำเลยครับบินเข้ามาในพื้นที่การสู้รบและก็แนวหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องซึ่งฝั่งไทยเราครับก็สันนิษฐานออกมานะว่าเป็นการตรวจแนวการวางกําลังของฝ่ายไทยเราว่าวางจุดไหนกันบ้างส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับชายแดนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยในพื้นที่ช่องสายตะกูครับก็สามารถตรวจพบโดนราว50าลำเลยครับบินจากทางทิศตะวันตกไปยังทิศเหนือที่มีความสูงประมาณ9 0 0ถึง1,000เมตรคาดว่าเป็นการตรวจทางทหารเช่นเดียวกกกันน็สสาาร,ารลุ่ด ทั้งวันเลยยังไม่พบการประทะด้วยอาวุธหนักหรือว่าการยิงตอบโต้โดยตรงมันอยู่ในช่วงของการจุดยิง72ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วแต่ก็ถือว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่ครับทั้งการเตรียมกําลังการเคลื่อนย้ายกาลังบํารุงและก็การปฏิบัติด,ด้านข่าวกรองอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเนี่ยน่าจะประมาณ30คันได้ในการส่งกําลังบํารุงของขมิเองและก็ส่งสเสบียงต่างๆอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดตามบริแนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นะครับที่ขมเนก็ยังดื้อด้านไม่เลิก ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นท่าทีปรปักต่อกันอยู่นะครับโดยเฉพาะการพบโดนหนาแน่นเนี่ยมากกว่า250ลําลำที่ทางกองรบพระที่2อออกมาเปิดเผยเองโดยตั้งแต่วันที่28ธันวาคมเลยครับเราก็มีการตรวจพบโดนบินจากฝั่งกบูชาล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราเป็นจำนวนมากกว่า250ลํย้าลำยังมีครั้งว่าเยอะมากนะครับแล้วก็บินหนาแน่นในบรินที่ช่องบกช่องอันมาเขาสตสะสมซําเตดดนตวนช่องกลางปราสาทตาเมินทมครับแล้วก็ช่องสายตะกูโดยกองรบพันที่2ก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวครับเข้าข่ายเป็นการ ระด,ดับความตึงเครียดซึ่งฝั่งเราเองก็เลยยื่นคําขาดออกไปว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะเราก็มีความจําเป็นจะต้องพิจารณาทบทวนการดาเนินการเกี่ยวกับการปล่อยตัวกําลังพลกัมพูชาครับจำนวน18นายตามที่สถานการณ์และก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ยื่นคําขาดไปเลยครับแล้วรยายงานล่าสุดออกมาสิ่งที่เขมรตอบกลับก็เป็นการยอมทุกอย่างนะครับล่าสุดเนี่ยพลโทมาลีโสเจตาก็ได้ออกมาแถลงการด่วนๆน,นะครับบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ย ไม่ได้มีการบินโดรนล้ำไป250ลำแต่อย่างใดและก็มีคำสั่งออกมาเลยจากฝั่งขมรนะครับบอกว่าห้ามบินโดรนที่ไม่ได้รับอนุญาตทั่วประเทศเลยนะโดยเฉพาะจังหวัดใกล้ชายแดนไทยของเราอ่ะอันนี้เป็นคําสั่งล่าสุดของขมรที่มีการแก้ต่างออกมานะครับจะเชื่อได้ไม่ได้เนี่ยคงต้องมาลุ้นกันผมก็ยังคิดว่าขมรยังจัดบินเหมือนเดิมแหละเพราะว่าการออกคำสั่งมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นทางการทูตมากกว่าเพราะว่า มันจะได้มีเรื่องข้อแก้ตัวนะครับถ้าเกิดว่าพบโดนแล้วเนี่ยข่ามนก็จะบอกว่าฉันได้ออกคําสั่งห้ามบินโดนไปแล้วแต่ถึงอย่างไรในสถานการณ์แนวหน้าเนี่ยเราก็คงยังจะตรวจพบอย่างต่อเน,นื่องกับโดนที่ข่ามนบินล้ําเข้ามาก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์กันหลังจากนี้นะครับว่าข่ามนจะหยุดจริงไหมการหยุดยิงเนี่ยเอาละมันนัดครบไปแล้วเราก็เตรียมที่จะปล่อยตัว18เชลยศึกของข่ามนเอง,เ,องเพราะว่าอยู่นานเนี่ย จนอ้วนเลี้ยงไม่ไหวเหมือนกันนะครับให้หุ่นเซนเนี่ยกลับไปเลี้ยงเองเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับก็ต้องบอกเลยว่ากองทัพเรือภาคที่1ได้เปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบเลยครับกับเรือหลวงประจบคิริขันจับน้ํามันเถื่อนครับที่ขนมากกว่า1 0,000ลิตรกันเลยทีเดียวโดยเหตุการณ์นี้ครับดูเดือดกลางทะเลเพราะว่าทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยได้มีการเปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบครับสกัดจับเรือน้านํามันพลนิกรอบขนน้ํามันเถื่อนเนี่ยมากกว่า10,000ลิตรซึ่งการปฏิบัติรครั้ง เราครับเข้าควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จพร้อมกับตัวยึดของกลางควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวดเหมือนเดิมซึ่งน้ำมันนี้เนี่ยอาจจะมุ่งหน้าไปยังฝั่งของขเขมรก็ได้นะครับเพราะก็มีข่าวมาว่าขเขมรเขาขาดน้ำมันอย่างหนักเนื่องจากเราปิดดานเราปิดหน้านน้ทาทะเลเหมือนโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยเราสกัดจับ แบบเข้มงวดเลยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีครับว่าฮุนเซนเนี่ยน่าจะเริ่มอดอยากและก็หิวโซเป็นอย่างมากกับเครื่องของน้ํามันอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกประเด็นหนึ่งนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเปิดภาพปักธงหลายต่อหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาษาตามเมินทมจุดภาษาตามเมอนทมเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่า ฐานที่มั่นจากใกล้กันขนาดนั้นนะครับเพื่อมองเห็นกันเลยซึ่งเขม็นก็ยังอยู่ปกตินะครับยังไม่ได้มีการฐานแตกหรือว่าถอยรถออกไปแต่อย่างใดพยายามเข้าตีเราแต่ว่าเข้าตีไม่ได้ก็อยู่ประจันหน้ากันแบบนั้นแล้วก็ยังมีช่องระยีนะครับที่เราปักหมุดปักทงได้รวมถึงพื้นที่บ้านหนองจานที่่านได้เราเนี่ยยึดคืนตามเส้นสินำเงินเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วกับแผนที่มาตาส่วน1ต่อ5 0,000นส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับในโซนกองทัพเรือนเนี่ยก็มีรายงานว่าสะพานเหล็กใจจุมเนี้ย ที่เอเจนตมกของไทยเราเนี่ยขึ้นถล่มไปบริเวณในพื้นที่ตำบลธมดาในฝั่งอัมบูชาเองนะครับที่เคยได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในการปะทะกาันแต่ล่าสุดขมนก็มีการซ่อมสะพานแล้วนะครับและก็เปิดสัญจรได้อีกครั้งในวันที่30ธันวาคมนี้เลยเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงทางฝั่งเกาหลีกันบ้างเรียกว่าหนุนไทยเต็มระบบเพราะล่าสุดชาวเน็ตเกาหลีใต้หรือว่าสื่อเกาหลีใต้ครับไม่เห็นด้วยกับขมินนะกับประเด็นที่ชาวขมิญครับที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยออกมาชุมนุมมมมพรร้้อออกกกกกับบปะาาาาววงงลหเเต่ ไทยเนี่ยได้ใช้เครื่องบิน t 50ครับที่ผลิตจากเกาหลีโจมตีทางอากาศในฝั่งกัมพูชาซึ่งข้อมูลนี้แหละครับเกาหลีใต้เดือดมากๆากครับซึ่งก็มีบางคอมเมนต์บางคอมพี้เห็นก็บอกว่าไทยทําได้ดีมากโจมตีขบวนการหลอกลวงสแกมเมอร์แล้วก็ยังบอกว่าเรียนลูกค้าของ t 50ท H พร้อมส่งจรวดแล้วให้กับคอมเมนต์รีวิวอันนี้แหละครับที่คอมเมนต์รู้สึกว่าโกรธมากเกาหลีใต้ก็หนุนได้เต็มระบบกับชาวเน็ตของพวกเขานะครับ คือฝั่งเกมหเนี่ยชุมนุมไปทั่วจริงๆไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปเอ่ยอเมริกาเอ่ยแคนาดาเอ่ยรือแม้แต่ในญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเกมหก็ยังชุมนุมนะครับแต่เกาหลีไม่ทนนะครับเกาหลีก็ออกมาตอบกลับหัวนหนักๆไทยหัวนหนักๆจัดให้หนักๆก,กับเกมหลีอีกสักลูกหนึ่งก็ได้สําหรับลูกค้าที่พร้อมจะรีวิวอันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการ ตอบโต้กลับนะครับก็น่าจะชี้ชัดแล้วว่าเกาหลีนั้นเลือกฝั่งไหนกันแน่ต่อันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงกรณีของเส้นเขตแดนกันหน่อยที่ล่าสุดฮุนเซนประกาศกล้าวออกมาแล้วครับว่าไม่ยอมรับเส้นเขตแดนใหม่โดยเด็ดขาดจากกาันใช้กําลังของฝั่งไทยเราอย่างเช่นกรณีบ้านหนองจานนะครับที่ไทยเราเนี่ยยึดคืนแผนที่มาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นได้สําเร็จแล้วตอนนี้คนคขมรนก็เริ่มที่จะทยอยเข้าพื้นที่บ้านหนองจานหนองยากแก้วบึงตะกวนกันแล้วโดยฝั่งทัพไทยเรานะครับก็นาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหกสิบตู้ ครับหลังจากที่ไทยเรายึดคืนมาได้พร้อมกับปักธงตามมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วต่อมาฮุนเซนเนี่ยก็แถลงการออกมาแบบด่นดวนๆเลยครับบอกว่าได้นัดไทยประชุมด่วนในการปักปันเขตแดน ในต้นเดือนมกราคมนี้และก็ยึดตามกฎหมายระหว่างประเทศไม่ยอมรับการเปลี่ยนเส้นเขตแดนจากการใช้กับหลังดูดูครับฮุนเซนขนาดเราเนี่ยโดนยึดแบบภาษาตาควายในช่วงรบกันรอบแรกนะเราก็ยังไม่ได้มีการประกาศแถลงการแบบนี้และฮุนเซนก็ยังบอกว่าต้องนัดประชุมหารือกันในเวที j b c เพื่อดำเนินการตำรวจและก็ปักปันเขตแดนได้ชัดเจนโอ้โหดูฮุนเซนเนี่ยจนตรอกแล้วนะครับคือพอเรายึดแล้วเนี่ย เรายึดทั้งดุนเลยนะตามแบนที่1ต่อห้าหมื่นก่อน,นันนี้หุนเซนเหมือนจะคิดว่าเฮ้ยไทยเราก็น่าจะไม่รับมากับพันีพิพาทแหละแต่เอาเข้าจริงๆครับไทยเรายึดแบบแหลกลานกันเลยน่าจะประมาณเกือบ500หลังคาเรือนได้แหละที่ยังได้รับผลกระทบอยู่แล้วเขาไปกดดันหุนเซนนะครับหุนเซนก็เลยออกมาแถลงการแบบนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยจะไม่ยอมรับเส้นเขตแดนของเรามันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆเลยครับแล้วจิ้งจอกเท่าคนนี้ก็ยังยืนยันแบบหนักแน่นว่าจะไม่ยอมรับการเปลี่ยในแปลงใดๆเด็ดขาดจากการใช้กําลังพร้อมกับเรียกร้อง ชาวกัมพูชาครับได้ไว้วางใจรัฐบ,บาลของฮุนเซนเองแต่เชื่อเถอะยังไงก็ไม่ได้นะครับเรายังไงก็ไม่ยอมรบกันมาอย่างหนักหน่วงเราสูญเสียทหารวีรบุรุษของไทยเราเนี่ยไปหลายนายหลายท่านเลยแต่ขมรออยู่ดีๆจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ก็เป็นไปไม่ได้ เอาละผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยอาจจะมีการจัดตั้งม็อบขึ้นมาประท้วงก็ได้กับบริเวณนั้นซึ่งมันอาจจะมีปัญหาตามมาเยอะเช่นเดียวกันเ,เราก็ต้องเร่งสร้างนะครับกำแพงแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์อเนี่ยปิดแนวเขตแดนเฉพาะจุดเอาไว้ก่อนนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรารวมถึงเรื่องต่างๆที่ฮุนเซนมีการต้อย,อยแถลงออกมานะครับคุณมาเน็ตเนี่ยแถลงออกมารอบหนึ่งเล่นกันเป็นขบวนการเลยนะครับสำหรับคราวนี้แต่เราก็จะไปะยอมไม่ได้เพราะทหารไทยเราเนี่ยบาดเจ็บจากทุนระเบิดจากเขมรอีกแล้ว ในบริเวณพื้นทีเขาสัตตโสมเมื่อวานนี้นะครับก็หลังจากเราเนี่ยยึดพื้นที่เสร็จสับแล้วก็เข้าเก็บกู้พื้นที่ขมเนก็มีการวางไว้แบบเต็มแนวเลยหลังจากถอนตัวออกไปสุดท้ายเราก็เหยียบเป็นขาที่11จนได้ อันนี้ก็โหส่งกำลังใจให้กับฐานไทยแนวหน้าทุกนายด้วยครับรวมถึงที่บาดเจ็บล่าสุดกับทุ่นระเบิดของคามนเอง,เองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e m m n n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว และเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องได้กับสถานการณ์แนวชายแดนครับย้ำอีกครั้งว่าก็ยังคงเฝ้าระวังเหมือนเดิมเพราะเขาเมีการเติมอาวุธมีการเติมคนเติมสบเสบียงเหมือนมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงต้องรอติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจดหนักจะเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเฮียมไวเออร์เอมบุติกตีเอาเฮ้สคาไกไวติเกตีเตียจีบรอดยิงในชกใจเอาเอ็นซอลจับปนะควับูอาเดชาน ប្លាញធួតសម្បត្តិគេអស់អញឬពួកអញឬហើយវេទនីអាប្លាញរបស់គេ